สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะพาเพื่อนๆนะมารับชมนะ เกียร์นะเกียร์อีกแล้วนะเกียร์ของเจ้ารีโวนะขณะตอนวิ่งมั่งนะว่ามันจะสั่น มากสั่นน้อยหรือเปล่านะ ก็ดี เดี๋ยวจะไปซื้อน้ำมันด้วยไปเติมมันด้วยนะครับ ก็เลยมีโอกาสถ่ายคลิปให้เพื่อนๆรับชมนะว่า ขณะตอนวิ่งเนี่ย มัน เกียร์มันจะสั่นแรงหรือเปล่านะจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวก็เชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยเด้อครับ ครับนี่โคตรเละกันเลยทีเดียวเชียวนะครับนี่เมื่อวานทำมาอย่างนะเละจริงๆเลย นะครับอ๋อเดี๋ยวไปดูภายในรถกัน ครับนี่ก่อนขึ้นรถก็ดูหมาดำก่อนนะมันดมอะไรวะ ก็ฟอร์เรนเจอร์เราก็จอดนะครับนี่ รู้สึกว่าหนูจะเข้านะในกรองแอร์นะครับเดี๋ยวต้องมาเคลียร์หนูอีกนะโอ้หลายเรื่องนะวันนี้
หนึ่งสองสามเต๊กเต๊กเต๊ก
ครับ ก็ นี่ก็อยู่ในรถกันแล้วนะเอาเดี๋ยวไปดูว่ามันจะสั่น ขนาดไหนนะแต่ที่ใช้งานมานะมันก็ ไม่ได้สั่นอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับ ไม่เหมือนเจ้า ดีแม็ก นะ นี่แค่หนึ่งครับยาวๆไปเลย อ่ะเดี๋ยวให้ดูรอบเครื่องยนต์ด้วยแล้วเกียร์หนึ่ง นี่ ดูรอบเครื่องยนต์ดูเกียร์ไปด้วยเลยนะคลิปนี้ นะ นี่ครับเราก็พาน้องกุ๊กกัมมาด้วย มีไหมรถ
ไปไม่มี
อ๋อเกียร์หนึ่งนะครับ ยี่สิบนะรอบสองพันนิดๆนะ สองพันสาม สองพันสี่ประมาณนั้น นี่ครับเกียร์สามแล้วนะดูว่ามันจะสั่นหรือเปล่า ไม่ค่อยสั่นนะของรีโวเนี่ย นี่ครับเสียงกบร้อง อาจจะมีเสียงเด็กเปียกนี่จะเข้ากล้องเล็กน้อยนะก็ขออภัย นะมันติดพ่อติดแม่มันซะเหลือเกินนะครับนี่ลูกเรา นะก็ต้องทำใจไปต้องไปเป็นคู่นะครับ ไม่ยอมจริงๆนั่นดอกเด็กกุ๊กกับเนี่ยนี่ ลูกอ่อนนะครับเนี่ย
อยากกัดแต่ลูก เอาพี่เก็บไว้นะ
เกียร์สามสั่นไหมไอโชเฟอร์ดูดิ
ไม่อะ
ไม่สั่นนะไม่เหมือนดีแม็กนะครับ
ไม่กลัวตั้งแต่เกียร์นี้
ลองกระแทกหน่อยดิ
ไม่ทัน ทันก็
ไม่สั่นเลยสักนิดนะสั่นนิดเดียวนะ แต่ของวอร์ดนี่จะนิ่งสุดเลยนะ เนี่ยตอนขับรถนะในความเร็ว ก็ขนมวันนี้ก็ วันที่ถ่ายคลิปนะวันนี้วันที่เอ่อยี่สิบเก้านะตุลาสองห้าหกสามนะ ไม่รู้จะได้ลงเมื่อไหร่นะคลิปนี้ก็ อัปเดตราคาปาล์มนิดนึงนะ เรามันสายบรรทุกปาล์มอยู่แล้วนะครับก็ นี่ก็น่าจะเป็นหกบาท สิบ <laughs> สิบสตางค์ นะหกบาทสิบสตางค์แล้วนะถ้าวันนี้นะ อาจจะขึ้นอีกนะ ก็ราคาดีมากเลยหน้าลานเทนะลานเทขนอมหกบาทสิบสตางค์นะโรงงานก็ น่าจะหกบาทห้าแล้วแหละ นะบวก
ตุกไปเองก็หกบาทสามสิบห้า
นี่ครับดู ดีใจนะได้นั่งรถนะกุ๊บกับเรา แทบจะสั่นน้อยมากนะเรื่องเกียร์นะครับ เอาเดี๋ยวไปดู
นั่งดีนะ อย่านั่งอีกนะ พี่หลวงอย่านอนนะพี่หลวง
สั่นน้อยมากจริงๆนะ ก็อาการสั่นมากสั่นน้อยหรือว่าไม่สั่นเลยเนี่ย ในรถของนายหัวนะที่เราเอามารีวิวหรือว่าเอามาถ่ายทำให้เพื่อนๆได้รับชมกันเนี่ย มันเอ่อไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากมายนะ ไม่ได้เจอปัญหาเฮ้ย มึงเบรกมือทำไมไอ้กับ
จริงเหรอ
เออ นี่ครับไอ้ถ้าเราดึงเบรกมือขณะรถวิ่งมันจะมีเสียงเตือนนะครับเมื่อกี้ตีนของน้องกุ๊กกับไปเกี่ยวโดนนะครับ นะก็ไม่มีปัญหานะไม่ว่าจะสั่นมากสั่นน้อยหรือว่าไม่สั่นเลยนะ ไม่ได้เจอปัญหาอะไรมากมาย ก็แค่ถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมเฉยๆนะบางคนก็ไม่ชอบอาการเกียร์สั่นนะใครชอบแบบนิ่งๆเกียร์แบบนิ่งๆไปเลยนะ ไม่มีอาการสั่นอะไรเลยเนี่ยก็ต้อง Ford Ranger นะครับ นิ่งจริงของเขาพัฒนามา ในระดับหนึ่งแล้วนะของ Ford เนี่ย ตัวแรกๆก็สั่นนะครับตัว Minor Change นะหรือว่าตัว เอ็ม ซี เนี่ยที่เขาเรียกกันติดปากนะครับในคลับก็เรียก เอ็ม ซี นะครับ หน้าออกดุดันนิดนึงนะก็จะไม่สั่นแล้วนะตั้งแต่ตัว เอ็ม ซี ขึ้นไปนะ โอ้โห ไม่สั่นมาก แต่ของ ดีแม็ก เนี่ยต้องปรับปรุงอีกเยอะเลยนะมันสั่นเกินไปนะมันเกินไปนะ <laughs> แม่สั่นเกียร์หลุดเลยแม่เจ้าคลอกแคกคลอกแคกคลอกแคกแบบนี้เลยนะนี่แต่ของนี่ยูโบ ก็ ไม่ขนาดนั้นนะ น่าจะปรับปรุงหรือว่าทำเออลูกยางอะไรสักอย่างเนี่ยให้มันนิ่งไปเลยนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาใส่อะไรไปในเกียร์นะ ตัวฐานรองฐานเริงอะไรก็ว่าไปนะ มันสั่นเยอะเกินมันน่าเกลียดไปนิดนึงนะ ถ้าใครใช้ ดีแม็ก รุ่นใหม่ก็น่าจะรู้นะ รุ่นเก่าไม่รู้สั่นหรือเปล่านะสั่นหรือเปล่ารุ่นเก่า รุ่นเก่าเก่าก็สั่นนะ
ฉันไม่อยู่หรอก
สั่นไม่เยอะนะ ก็รถใหม่ๆนะครับต้องทำใจนะ ก็การปรับปรุงอะไรเนี่ยก็ต้องรอเออตัว minor change นะหรือว่าตัวเปลี่ยนโฉมนะ นะ มันก็อาจจะปรับปรุงให้ดีขึ้นนะ นี่ก็ก็ ยี่สิบเก้าตุลานะครับก็ยี่สิบแปดเมื่อวานนะครับเปิดเปิดตัว มิว เอ็กซ์ ด้วยนะไปสวยงามดีนะดีไซน์ก็สวยนะ แหมนอกเรื่องไปออก มิว เอ็กซ์ เฉยเลยนะราคาก็ไม่แรงนะน่าจัดจริงๆเลยนะครับนี่ถ้ามีงบประมาณก็จัด นะรถประเภทนั้นอีกสักคันนะ ส่วนตัวก็ชอบนะชอบมาก มิว เอ็กซ์ เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นรถใหญ่ที่สุดในคลาส พี พี วี แล้วนั่นเนี่ย แหมนอกเรื่องไป มิว เอ็กซ์ เฉยเลยนะไปไหนเนี่ย ไปไหนก่อนไหมซื้อกับข้าวก่อนไหมเนี่ย เราไปซื้อมันเลย
แล้วแต่
เอาเดี๋ยวเราก็ไปเติมน้ำมันด้วยนะเติมน้ำมัน พี ที นะครับ ตรงไปดีกว่า นะนี่ตลาดขนอมบ้านเรานะ นี่ก็มืดฟ้ามัวดินนะ ก็อาจจะตกนะครับ ก็ต้องไปตัดไม้ยางอีกวันนี้นะไม่ได้ถ่ายคลิปรีวิวบรรทุกไม้ยางให้เพื่อนๆได้รับชมเลยนะเพราะว่ามันเละจริงๆนะแม่เจ้า มันเกลอะได้เกลอะดีจริงเลยก็ไม่ได้ถ่ายนะครับ วันนี้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะถ่ายนะ ก็จะประมาณนี้นะเอาเดี๋ยวพาไป เติมน้ำมันซะหน่อย นะ บี ยี่สิบ นะเอ้ย บี สิบ นะ ที่ปั๊ม พี ที ขนอมนะ ขนอมเราก็มีปั๊ม พี ที ด้วยนะอยู่ ไปทางสี่แยกนะไปทางสี่แยก นี่สี่แยกขนอมนะเลี้ยวซ้าย นะครับ ก็มันไม่มี บี ยี่สิบ น่าเป็นที่น่าเสียดายนะ ส่วนตัวก็ชอบ บี ยี่สิบ มากกว่านะเพราะมันถูกดี นะเราชอบอันไหนที่มันราคาถูกนะลดต้นทุนในการ ใช้ชีวิตนะครับมันก็ดีหมดนั่นแหละนะ ถึงใครบอกว่ามันไม่ดีก็ตามนะ ก็ช่างเขานะมันใส่ได้ทั้งหมดนั่นแหละใส่ใส่ไปนะพังก็พังก็ซ่อมนะ กรองไม่ตันมันจะพังได้ไงนะ นี่ปั๊ม พี ที นะครับนี่ไม่มี บี ยี่สิบ นะ ดูเลยนะ ก็น้ำมันเครื่องของเขาก็เออใช้ ใช้ดีหรือเปล่า <laughs> แหมใช้ตั้งแต่หลายคันแล้วนะ บี ห้าสิบ Pro นะน้ำมันเครื่องเขา Ford Ranger นะครับแล้วก็ Revo แล้วก็ ลามไปถึง Kubota แล้วก็ใช้ดีแล้วนี่น้ำมันเครื่องเขาแต่ว่า อย่าใช้นานนะใช้ห้าพันโลแล้วก็ถ่ายทิ้งแม่งเลยมันอยู่ได้ไม่ค่อยนานนะน้ำมันของเขาเนี่ยมันน่าจะเป็นกึ่งสังเคราะห์อะไรของเขาด้วยแหละ นะครับ อ้าวเดี๋ยวเติมมันกันนอน นี่ครับ บี สิบ จะอยู่ตรงนี้นะ ก็นิดนึงนะครับนี่ที่เปิดฝาถังก็อยู่ฝั่งนี้นะ ก็เหมือนกับ ดีแม็ก นะแต่ของ Ford เนี่ยมันไม่มีแล้วที่เปิดฝาถังน้ำมันนะครับ มันต้องไปเปิด ถ้าเป็นตอนเดียวเนี่ยต้องใช้กุญแจเปิดอยู่เลยนะ Ford เนี่ยทำอะไรแปลกๆนะครับ แต่ถ้าเป็นสี่ประตูหรือว่าแคปขึ้นไปเนี่ย ไม่ต้องใช้ กุญแจแล้วนะแต่ตอนเดียวใช้กุญแจเลยของ Ford เนี่ยดีไซน์แปลกๆมันโคตรเฉยเลยมันใช้กุญแจเนี่ย นะทำเป็นตัวง้างแบบ Revo กับ ดีแม็ก ซะยังดีกว่านะครับ แต่ถ้าเป็นแคปขึ้นไปนะมันก็จะมีปุ่มกด central lock อะไรบริเวณนี้
มึงเสียตังค์ใหญ่ด้วยเหรอตังค์ใหญ่อะไรอ่ะ
สังใหญ่นั่นเออเก้าห้า
เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เก้าห้าสักห้าร้อยพออะ
ห้าร้อยเลย
เออไปใส่รถเครื่องกันหรอ นะครับเราซื้อเก้าห้าครับ
อันตรายตายกันนะ
ไว้ใกล้ๆบ้านไกลๆบ้านนะนี่ดู นะก็ประมาณนี้แล้วกัน เราก็เซตทริปกันซะหน่อยนะว่าถังหนึ่งวิ่งได้กี่ลิตรนะวิ่งได้ไม่กี่โลนะครับ รีโวเนี่ย เพราะมันหนักยางนะ หนักยางจริง หนักยางหนักวินโอ้รถใช้ในสวนครับก็กินเป็นธรรมดานะ อัตราการบริโภคน้ำมันก็เฉลี่ยนะ คร่าวๆนั้นน่าจะประมาณ แปดถึงเก้าโลลิตรนะคันนี้
อืม
ไม่ไหวนะ รถใช้ในสวนก็ต้องทำใจนะยางมัดแบบนี้ ไม่ได้วิ่งไกลอะไรมากนะคันนี้ ใช้ในสวนซะเยอะนะครับ วิ่งไกลสุดก็ไปเอาปุ๋ยที่สุราษฎร์นะ ไปกลับร้อยกว่าโลได้มั้ง นี่แต่ว่าอยากให้ดูนิดนึง นะครับก็คือหน้าจอนะหน้าจอแม่เจ้าบอกค่าได้โคตรน้อยเลย ไม่ใส่ค่าอะไรมันมากมากกว่านี้นะกี่กิโลเมตรต่อลิตรแล้วพวกนี้มันจำเป็นนะ นี่เบิกรู้สึกว่าจะเบิกอะไรของ Fortuner มาใส่ได้เหมือนกันนะเจ้าหน้าบัตรเรือนไม้เนี่ย
ดีเซลใส่รอบพันนะคะ ซึ่งก็ เก้าห้าใส่โลนห้าร้อย
โอเคนะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะ ชอบคลิปนี้ไงก็
ป้าป้าเอาโลนเลยมาใส่
อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้นะเรื่องเกียร์ของเจ้ารีโว ก็ประมาณนี้แล้วกันแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ